สวัสดีครับ วันนี้ก็ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ อุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอ พอดีพี่โป้งถอยรถว่าจะเอาหางมาซ่อมนะครับ ดันไปเบียดกับวิกเตอร์ผมซะงั้นเลย ก็ดียังไม่เป็นไรมากครับ แค่กันชนข้างๆซุ้มล้อแตกนะครับ เอาละครับพี่ ก็ตอนนี้ก็เรียกประกันมานะครับ ให้ประกันเคลม ว่ามีประกันชั้นหนึ่งของเราก็ชั้นหนึ่ง อันนี้ประกันก็กำลังทำการเคลม
พี่ไม่มีส่วนไหนมันหลุดไปบ้าง
มันเอาแกะออกไปแล้วครับมีซุ้ม
อ๋อตรงนั้นพี่บังไว้ป่ะโอเคโอเค
ใช่แล้วก็น่าจะส่วนประตูก็
พี่ปัญหาพี่ของพี่เพศหนึ่งใช่ไหมไม่เป็นไร
ผิดรูป ครับ
สบายสบาย
แล้วก็ประตูมันคดเข้ามานะ
เดี๋ยวประกันพี่เป็นคนคุ้มครองเองประเภทหนึ่งไงเดี๋ยวเขาไปไล่เตี้ยเองพี่ปัญหา
ได้ครับ ครับผมครับ
เอาไปเอาเบี้ยกันเอง
เอาไปไล่เตี้ยเอง
ครับ
หนึ่งกับหนึ่งอันนี้ก็หนึ่ง
ใช่ครับคันนี้ก็หนึ่ง
พี่ รบกวนนิดนึงขอเอกสารคันนี้หน่อย
ได้
สำเนากรมธรรม์แล้วก็ใบขับขี่
ของเอาพี่ยอดเตรียมมาเลย
สำเนาอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวหาให้ ก็เดี๋ยวผมไปเตรียมสำเนารถให้ประกันแป๊บหนึ่งนะครับก็พามาดูเล็กๆน้อยๆครับอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้เสมอไม่ว่ากันครับ เราก็ให้ประกันเคลมไป ผิดพลาดกันได้ครับนี่ส่วนเป็นส่วนหางตรงนี้นะครับที่เบียดมาชน พอดีแกถอยมาแล้วถอยจากข้างหน้าเข้ามาแล้วเฉียงเข้ามานะครับเฉียงซ้ายๆแกไม่เห็นครับ ก็เลยเบียดดีที่ว่าวิ่งไปบอกทัน ก็ยัง ประกันชั้นหนึ่งทั้งสองคันครับ ผมก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาไปไล่เบี้ยกันเองเห็นประกันเขาบอกอย่างนั้นนะครับ ก็ มีประตูคดหน่อย ก็เดี๋ยวให้ทางศูนย์เขาประเมินออกมาเลยให้เขาเช็คให้หมดก็ดียังเป็นไรไม่มากก็ยังพอไปวิ่งงานได้ครับ พี่ยอดก็เตรียมออกไปวิ่งงานแล้ว วิ่งงานได้เหมือนกัน ตอนนี้ครับทางฝั่งประกันก็ได้ออกใบเคลมให้เรียบร้อยแล้วครับ
สี่ชิ้นเองพี่ ก็ตรงประตูหน้าซ้ายประตูหน้าซ้ายคิ้วอะไรอย่างเงี้ยพี่ ใช่แต่ทีเนี้ยรถมัน ชื่อเหมือนบริษัทเดียวกันไงผมก็เลยจะให้พี่มาดูหน่อยไง
เนี่ยครับ นี่ครับ
ใกล้ถึงแล้วใช่ไหม
ก็เป็นอุบัติเหตุ
อ๋อโอเคได้เดี๋ยวผมรอพี่ดีกว่าพี่ชาย โอเคโอเค
นิดๆหน่อยๆครับแต่ก็ไม่นิดไม่หน่อย สำหรับรถใหม่ป้ายแดง ก็แต่ก็ไม่เป็นไรครับไม่ว่ากันพี่โป่งก็คนขับของเราเหมือนกัน ก็มี ชิ้นส่วนนี้ประตูก็เสียหายข้างในไม่แน่ใจนะครับต้อง รอไปดูให้เขาเช็คดูอีกที ก็ พามาดูอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆเฉยๆครับ ขอบคุณมากครับ ฝากติดตามและรับชมคลิป ช่องน้องใหม่ด้วยนะครับ